ห้า นะครับทั้งทีวี กับเหลืออีกหลายรายการอยู่ครับไปไทยไปบ่ท่านได้ออก ศิลปินน้องไม้นางเอกพระเอกน้องออมแอมแน่ก็กำลังสิปล่อยซิงเกิลใหม่พระเอกวัดศรีบดลมานะเพชรบ้านแพงโอ้หลาย ผู้เจ้าไปกดติดตาม YouTube ช่องไม่ไปเนี่ย ซื้อว่าหยัง YouTube ช่องไม่สาวน้อยนั่นช่องหยัง เงียบกิ๊บ เป็น เอฟ ซี ยังไงวะ โอ้ย YouTube ช่องไม่เปิดแต่เพลงอย่างเดียวไปตะลงแต่เพลงอย่างเดียวชุดซื้อหยังก่อน แก้ว สาวน้อยลำเพลินเพชรบ้านแพงหอยแคงหอยแมงผู้นะโอ้ยมันก็ที่เง่าแบบนั้นเดี๋ยวนี้ ซื้อ YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดกดติดตามเลยตอนนี้คนติดตามหาหมื่นแล้วนะครับเปิดได้มือเดียวไหม กับปล่อยไปแล้วผลงานเพลงลำเพลินไอดอลโชว์ได้ยินบ่เพลงลำเพลินไอดอลโชว์ เนี่ย เอาอุ๋งอิง ลองให้เพิ่นฟังลูก
ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เฮ้ยเฮ้ย ปลื้มจังเลยที่เรานั้นเอ่ยพี่คนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่ากังวลมวนใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห้างน้อยบ่ปอดอีซอยก็คอยกันก็ก็เลยองค์หักที่น้องบ่กล้าเปิดใจโอ้ยในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจังใดแต่ปองสงสารตัวเองพี่มาจะเจ็ดจอเจอย่าแต่บ่จริงบ่จริงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถูกคุมเฮงเพราะเป็นแม่ห้างอย่าพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจะคอยจังใดแต่งอยรายวัน พี่ไอ้มา แต่ละมันให้กี่บ่เสียงนกแม่ห้างน้องบ่เห็นใจเนี่ยห้องโยมไม่ไอบ่เสียงกระตักเลยพี่ไอมาจ้าจะอ่อยร้อยทำว่าเก่งต่างยาไม่ตกแม่ห้างต้องคำมาว่าคำละคำเอ่ยละวัดดังเคยเคยพ่อเคย อันจริงใจต้องการที่ไกลอีหลีที่รอบอกที่น้อยโยมพนำอย่าทำตรงนั้นเปิดเผยกันแล้วเนื้อชนิดแก่เสียว่ากันอันขาดประสบการณ์นอกการที่สอนหกต่อตำราที่บอกขั้นตอนวิธีก่อนนอนดอกว่าอยากลองอยากลุ้นอย่ารอมาขอเป็นแฟนผู้สาวแต่ขอกับน้องนี่ลาเพราะว่าจะน้องนี่เจ้าคนเดียวมันทีว่าห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกระทากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักจูนทิ้งกันโอ้นานไม่ห่างว่านั่นละพาโลกมาเดินเด้อคนดีเราเป็นโสดมาไม่คิดว่าเปรี้ยวหรือดีอย่ามีบ้างอันนั้นเดินทางมาขอแฟนหมอลำผู้ลูกหล่อท่านได้ออได้ออได้ออออท่านได้ออได้ออได้ออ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 อ โอ้โห สุดยอด ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปาก มีผู้หญิงสวยมากเอาทองคำมาหลอกล่อมาหลอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอมาหลอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอแล้วผู้กำพนันขอสึกไม่ได้หรอกสีดาแล้วผู้กำพนันขอสึกไม่ได้หรอกสีดา โอ้พ่อสามเชยน้องยังบ่เคยหาไผ อาญาแต่ทางอายมาหลอกให้หำหอนหา หากอายหาจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายห่วมเฮือน
อีหลา
ไม่ถึกอถึกอถึกออออะไรถึกอถึกอถึกออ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  อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยว อีหลาเขาบอกหามเอ้ยเนี่ย เอาจังซี่เอียบ่ได้อันอยากเด้าดอกเอียกเบิ่งผู้นี้เพิ่นเด้าแม่
ผู้ใดจ้า
นี่ผู้นี้แม่
อ๋อ
ผู้ติดตามนี่แม่
มาสันมาพี่วัดอิงมา
มา เอาจักบาทดูเจ้ามา
สโลอาจารย์สโล อาจารย์สโล
เออ
เฮ้ยดอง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 เอ็มพีติ๊กติ๊กติ๊กดอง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 
ด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะจ๊ะ
เอา
ตอนนี้เราจะปล่อยงูแล้วนะเลี้ยวไปเรื่อยๆจะเลี้ยวไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับท่านที่เดินหนีนะท่านถือว่าท่านอับโชคนะฮะท่านที่ดูอยู่ท่านมีโชคพุทธังโชคธรรมังโชคสังฆังโชคนะฮะเลื้อยใหม่สิลูกเลื้อยใหม่เรากำลังจะปล่อยงูนะฮะเอา
เอา ถึกอ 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 อะไรถึกอถึกอถึกออออออ ไม่ได้ค่าดองบ่ ไม่ได้ค่าดองอยู่บ่นี่เฮ้ยถึกอถึกอถึกอ ถึกอถึกอถึกอ เฮ้ยถึกอจะตั้งเป็นดาวเบอร์ห้างกับบอแค่ได้จะเลี้ยวหิมาแนวกับแม่ห้างคือกัน เฮ้ย อยากลองอย่าลุกอย่ารอก็ขอไปเป็นผู้สร้างก็ขอกับน้องอีลาผัวตัวน้องที่ตัวคนเดียวปกติว่าเฮาว่าเหี่ยวมาเล่นว่าเปรียวก็ตากันมาแน่พวกคุณมาเล่นว่าคุณอิงกันโอ้นาอันไม่ห่างว่านั่นละมาโลกมาเดินดักคนที่ละเป็นโสดมาไม่มีคนเปลี่ยนเลยที่ยังไม่บางอะไรเดินทางมาบอกเป็นหมอลำผู้รูปหลอกอันเดโอเดโอเดโอโอโออันเดโอ ได้ออได้ออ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 อ มันได้อจะจำเป็นดำเมืองหาก็บ่เทละเสแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างนะ เอา
โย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 
แค่เพลงเดียวหนึ่งแม่
ฮะ ฉันร้องแล้วเขาเจ้าเขาโอ้ยได้ฟังแล้วอุ้งอิงว่าเมียบ้านเฮาเมียบ้านเพิ่นอีกทีนึงเมียบ่ล่ะเมียบ่ บ่เมียเนาะ อันผู้จัดการเอ้ยผู้จัดการมาเดียวเจ้าที่ขายบัตรจังโมงก่อน
เอียงสามโลลอยค่ะ โอ้ย
อีกเพิ่นว่าอีกอีกอีกยี่สิบนาทีเด้อที่ขายบัตร นะครับขอบคุณพี่น้องมาตั้งหัวเว้นนะครับเอาต่อที่บ่เนี่ย
แม่นเพลงเดียวหนึ่งแม่
บ่หนีแท้เนาะเอายาวไปเลยอุ้งยิงลูกยาวสนะ
โอ้
เอ้า
เฮ้ย เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
ขอบคุณครับพ่อใหญ่คำผานช่องมังกรอีสานกับมาบ่ โอ้นั่นหาปล่อยตะคนหาดาตะคนเจ้าเห็นยูทูบอ่ะนะ ขอบคุณอุ้มอิ่มกระแสข่าวกับมาอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มกระแสข่าว
เออ
ว่าข่าวกระแสข่าวด่วนแล้วท่านผู้ชมมันดิข่าวด่วนอยู่เบิด
ข่าวด่วน
ข่าวด่วนอยู่เบิดมือ โอ้นี่ไงโอ้คุณอุ้มอิ่มกระแสข่าวนี่ไงโอ้น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
นี่ นี่เห็นว่า งานนี้จัดขึ้นมาถือว่าเป็นสำงานมีตติ้งสะพอกันผู้ผู้ใดบ่เคยเห็นผู้ใดก็ก็พ้อกันนี่เนาะแม่นบ่ว้ายติดตามมาโดนมาพ้อกันมื้อนี้ได้พ้อตัวเป็นๆเนาะ เพื่อนลางคนมักพ้อกันลูกหนีกับเจ้าหนีมาพ้อกันก็มีเด้ แต่ว่าจะเฝ้าท่วงกันเด้อผู้ใดเป็นหนี้กันก็ได้ให้มันแล้วงานนี้ก่อน ให้ม่วนให้ซื่นซะ เออ ฮะ มวนมวนกันเนาะเฮาเนาะมื้อนี้นั่นเอาไอ้เปรมมานั่นก็มาตัวนั้นนั่นเห็นบ่โอ้ยนั่น คำแล้วเอาทั้งคุณก็เขียวเพราะทั้งคุณนะครับเวทีครับสิเลนอยู่ดอกสันมาท่านสามทุ่มก็ให้เสด็จแบนเลนกันกันทุกตัวเนาะเออบ่อยากมื้อนี้มื้ออื่นบ่มีงานเดี๋ยวเรียนฮอดเที่ยงกันได้ตัวสาวน้อยแม่ เนาะ โอ้ยข่อยมักย่องนี่มักย่องได้เพียงยังน้องในพยาการแหละลูกไส้พยาการเนาะ มื้อนี้ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่บ้านน้ำเด้อเจ้าของสถานที่นะครับผู้ใหญ่ชวลิตนะครับ แล้วก็ทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ท่านกำนันสุระด้วยนะครับพร้อมกับฝ่ายปกครองกันทุกๆคนวันนี้ขอบคุณไปยัง นะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับพ่อบ้านสะพานเมืองในอำเภอเนาะเพิ่นกสิมากล่าวเปิดงาน นะครับแต่ว่าพอสุทินข้างแสงเล่ากันโอ้ยดีใจน้ำพี่น้องจังหวัดมหาสารคามได้เป็นรัฐมนตรีเนาะครับ ฉัน พอมาเราก็สิยากหลายอย่างหลายแนวเนาะทางการรถว้ายรถหัวรถน้ำขบวนน้ำทางก็สิมาหลายก็เลยเอางานหนาจังมากันคุณพ่อสุทินข้างแสงสะดอกพ่อนุ่มโจนี่แหละมีมูลูกไส้ก็เป็นเซี่ยวกันเด้นะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจเป็นจะได้ครับหน้าประตูพร้อมสิขายบัตรยังครับ เอาสองเพลงสุดท้ายอุ้งอิงเนาะเออให้พี่น้องในมวลหลังจากนั้นพี่น้องเข้ามารถแห่หน่วยหนึ่งก็สิเล่นได้บัดนี้ รถแห่หน่วยหนึ่งไว้จังไหน พร้อมครับ ฮะ ประกาศเลื่อนรถว่าจะได้ก่อน โอ้เจ้าของรถ โอ้ย มันคือตัวหนังสือมันคือ มามาบ่จะได้ถือน้ำห้อนเด้อเว้ย กอไก่ชอชิงสี่เก้าแปดหนึ่ง นครพนมครับคุณเห็นมาว่าจะไก่เด้ เพิ่นมาไก่เจ้าของทะเบียนรถนะครับกอไก่ชอชิง สี่เก้าแปดหนึ่ง ท่านพ่อโจได้ให้อุ้งอิงนี่ มากครับตัวนี้เก้าแปดหนึ่ง กอไก่ชอชิงสี่เก้าแปดหนึ่งนะครับนครพนมนะครับเชิญท่านไปขยับรถด่วนด่วนด้วยและด้วยด่วน ด่วนด้วยแมนครับ แมนครับผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มกับเขาเด้อครับเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มออนไลน์นะครับมือมือท้ายสอดแจ้ง มือแรงนี่โดยทีมงานบาวผู้ไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานจูดี้ไลฟ์สดด้วยนะครับกำลังไลฟ์สดๆทั้งเพจน้ำ มือนี่ปาดไฟประดับกับว่าเป็นงานกาซาดวะ เฮ็ดเอาโล่ที่บ่ เฮ็ดเอานาที่บ่เฮ็ดเอาหยังเฮ็ดเอากล้ามเนาะ
ฮะ อุ้ยพ่อสร้าง พ่อสร้าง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 
สร้างมีสองตัวเด้อครับแจกตั้งงัวเด้อสร้างบ่แจกครับ ผู้ละคนไว้ดีใจน้องโจที่แจกสร้างที่เหมาบัตรอีกร้อยใบ
สร้างสร้าง ได้ค่ะ
อันบ่แจกเด้อสร้างเด้อถือว่านี่ละงานไงเนี่ยเขาเอิ้นว่างานสร้างของแท้ อันนาประตูเด้อผู้ใดอยากลุ้นรางวัลหลายรางวัลร้อยห้าสิบบาทนะครับผู้ใดอยากซื้อสิบใบก็ได้นะครับ ซื้อหลายใบก็มีสิทธิ์ลุ้นเด้รางวัลเนาะ เอาอุ๋งอิงลูก
ค่ะ
ยาวตัว
โอเคค่ะสองผลงานเพลงเนาะค่ะเนาะ